大家好， Northernland Chiangmai。现在我们在 The Carlton พูลวิลล่าสารภี สวัสดีค่ะ Northernland เชียงใหม่ค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ The Carlton พูลวิลล่าสารภี เป็นพูลวิลล่าสร้างใหม่ค่ะ ห่างจากโรงเรียนนานาชาติเยอรมัน ห้านาทีเท่านั้นค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยกันนะคะ ค่ะโซนแรกของเรานะคะก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถค่ะลานจอดรถของเรานะคะจะปูพื้นด้วยสแตมป์คอนกรีตสามารถจอดรถได้สองคันค่ะข้างหลังลานจอดรถของเรานะคะก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำที่สามารถเดินทะลุไปได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของซ้ายมือนะคะก็จะเป็นบริเวณสวน เดี๋ยวเรามาดูข้างในบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เข้ามาส่วนแรกนะคะเราก็จะเจอบริเวณห้องนั่งเล่นก่อนห้องนั่งเล่นของเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้ครบหมดเลยโดยบ้านหลังนี้ค่ะมีเนื้อที่ดินทั้งหมดหนึ่งร้อยตารางวาพื้นที่ใช้สอยสี่ร้อยหกสิบห้าตารางเมตรนะคะถ้าลูกค้าเข้ามานะคะจะรู้สึกเลยว่าบ้านเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะคะเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างแล้วก็ออกแบบจัดสรรได้อย่างลงตัวทุกจุดเลยค่ะความพิเศษของเราก็คือของเราจะใช้ผนัง double wall ซึ่งผนังตรงนี้สามารถกันแสงกันเสียงกันความร้อนนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ space ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะเราได้ติดแอร์ฝังส่วนบริเวณของเคาน์เตอร์ครัวค่ะตรงนี้ก็คือมีการ built-in ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าสนใจอะค่ะก็ยังสามารถเลือกได้ว่าต้องการเป็นบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ไหมหรือว่าเป็นบ้านเปล่าๆยังไม่ต้องใส่เฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะคะซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะความพิเศษของเขาเนี่ยจุดเด่นก็คือจะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำนะคะซึ่งตรงนี้เวลาเราเปิดมาค่ะเราสามารถเดินมาที่บริเวณสระว่ายน้ำได้เลยในส่วนของบริเวณสระว่ายน้ำนะคะโครงการของเราอะค่ะสระว่ายน้ำจะเป็นระบบเกลือขนาด หกคูณสาม นะคะแล้วก็บริเวณของเราอะค่ะก็ยังมีเก้าอี้สำหรับไว้อาบแดดอีกสองตัวนะคะซึ่งพื้นที่ใช้สอยในบ้านของเราอะค่ะมีทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบห้าตารางเมตรถึงแม้ว่าที่ดินจะหนึ่งร้อยตารางวาก็จริงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยในบ้านได้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่ห้องครัวค่ะก็คือของเราค่ะโครงการของเราด้วยความที่เราออกแบบพื้นที่ใช้สอยทุกอย่างให้อย่างลงตัวเนาะเนื่องจากบริเวณตรงนี้อะค่ะของเราเป็นห้อง living แล้วเราติดแอร์ฝังเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยกั้นกระจกไว้เพื่อที่ลูกค้ามาพักหรือว่าลูกค้ามีแขกมาพักอะค่ะบริเวณนี้ก็จะได้เย็นสบายนะคะตอนนี้เราจะไปดูกันที่บริเวณห้องครัวกันค่ะ ในส่วนของบริเวณข้างในบ้านเพิ่มเติมนะคะ ด้านซ้ายมือของเราอะค่ะก็จะเป็นบริเวณครัวนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นครัวแบบจัดเต็มเลยค่ะก็จะมีทั้งเตาอบ มีตู้เย็นสองประตูนะคะแล้วก็เครื่องล้างจานของเรานะคะเราใช้ของฮาฟาเล่ค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่เราใช้ก็ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะถ้าลูกค้ามาชมด้วยตัวเองเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นเลยว่าบริเวณครัวของเราเนี่ยกว้างมากนะคะสามารถทำอาหารได้หลายอย่าง เดี๋ยวเราจะไปดูครัวไทยกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะก่อนถึงครัวไทยนะคะก็จะมีห้องแม่บ้านอีกหนึ่งห้องซึ่งห้องแม่บ้านก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณของครัวไทยค่ะซึ่งครัวไทยของเราก็กว้างมากๆนะคะครัวไทยของเราค่ะมีชุดเตาแก๊สกับที่ดูดควันของฮาฟาเล่ให้เรียบร้อยนะคะซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่เครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าได้ค่ะแล้วก็ของเราเนี่ยมีปั๊มน้ำแท้งน้ำแถมให้เรียบร้อยด้วยนะคะนอกจากบริเวณครัวไทยตรงนี้นะคะแล้วก็เรายังมีห้องที่เหลือข้างล่างอีกหนึ่งห้องซึ่งตรงนั้นสามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องสำหรับผู้สูงอายุได้ค่ะซึ่งห้องตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำในตัวของเราก็ยังมีตัว rain shower ให้นะคะในส่วนของห้องตรงนี้ค่ะด้วยความที่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเป็นห้องนอนเนาะ ลูกค้ายังสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องอื่นๆได้นะคะจะเป็นห้องออฟฟิศหรือว่าห้องนอนอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะซึ่งห้องนี้นะคะสามารถเดินมาแล้วก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำหน้าบ้านด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะคะซึ่งหลังนี้ค่ะมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะข้างบนนะคะของเราจะเป็นบันไดไม้ค่ะมาดูที่ชั้นสองนะคะว่ามีอะไรบ้างในส่วนของชั้นสองนะคะนอกจาก บันไดจะเป็นไม้นะคะพื้นของชั้นสองก็คือจะเป็นกระเบื้องลามิเนตค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะว่ามีอะไรบ้างห้องนอนใหญ่นะคะพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าบริเวณห้องค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็เรายังมีระเบียงให้อีกสองจุดนะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยเราได้มีการแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้ลูกค้าครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่อย่างเดียวได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยเรามีห้องน้ำในตัวพร้อมกับอ่างอาบน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะนอกจากอ่างแล้วนะคะเราก็มี rain shower แล้วเราก็ยังมีในส่วนของบริเวณล้างมือให้อีกสองจุดค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูห้องนอนที่เหลือกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างห้องนอนที่เหลือนะคะก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะในส่วนของฟังก์ชันก็คล้ายๆกันเลยค่ะจะต่างกันตรงที่ว่าห้องนอนที่เหลือจะไม่มีอ่างอาบน้ำให้แต่ว่าในส่วนของ built-in แล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็ยังมีให้เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่ สอง ห้องนี้นะคะ ก็มีการแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีเตียงนะคะ แล้วก็จะมีตัว built-in โต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งบริเวณนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถนั่งประชุมหรือว่าแต่งหน้าก็ได้นะคะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะก็คือด้วยความที่ห้องอะค่ะ ก็คือไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าห้องเนี่ยมีฟังก์ชันค่อนข้างครบ แล้วก็ยังมีวิวสระว่ายน้ำกับระเบียง ลูกค้าสามารถเดินออกมาชมสระว่ายน้ำข้างหน้าบ้านได้อีกทีนึงค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็มีการใส่ built-in ให้เรียบร้อยนะคะ ห้องนี้ก็จะคุมโทนเป็นโทนสีเทานะคะ พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องลามิเนต ส่วนสุขภัณฑ์นะคะของโครงการของเราอะค่ะ ใช้ของ American Standard นะคะ โครงการของเรานะคะยังรับประกันโครงสร้างให้อีก สิบ ปีค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย เนื่องจากบ้านของเราเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ เราก็จะมีระเบียงค่ะ ที่ลูกค้าสามารถดูดาวหรือว่าสามารถ hang out ปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้นะคะ ซึ่งบริเวณระเบียงของเราอะค่ะ สามารถเข้าได้สองทางเนาะ ก็คือเมื่อกี้จากห้อง master แล้วก็สามารถเข้าได้จากทางนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของระเบียงนะคะ ด้วยความที่บ้านเราเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกอะค่ะ เราสามารถทำกิจกรรมข้างบนได้ สามารถ hang out ได้ สามารถดูดาวได้นะคะ ซึ่งโครงการของเราอะค่ะ มีทั้งหมด หก หลัง ทีนี้ในส่วนของระเบียงด้านหน้าค่ะ ก็สามารถเดินออกจากห้อง master มาดูบริเวณหน้าบ้านของตัวเองได้ด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ใต้ description เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ จากทีมงาน Northernland and House Chiangmai เรายังมีพูลวิลล่าให้เลือกอีกมากมายหลายโซนหลายราคาทั่วเชียงใหม่ สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ